เราแจกทองกันมากกว่า หมื่น ชิ้นค่ะสัมมนาคุณให้กับลูกค้าค่ะขายไปมากกว่า หกแสน กระปุกขายดีมากเลยวันนี้อยากคืนให้กับลูกค้าเราแจกทองกันมากกว่า หมื่น ชิ้นค่ะมีทั้งสร้อยมีทั้งแหวนมีทั้งกำไลข้อมือสำหรับวิธีการลุ้นนะคะคือเราเนี่ยจะใส่ทองลงไปในกระปุกแบบนี้เลยค่ะลูกค้าซื้อวิตามินซีของเราไปสามรสชาติส้มองุ่นพีชได้ลุ้นทุกกระปุกแต่ไม่ได้หมายความว่าได้ทองทุกกระปุกนะคะย้ำว่าได้ลุ้นเราให้ทองถึง หมื่น ชิ้นค่ะจะบอกว่าต่อให้ลูกค้าไม่ได้ทองลูกค้าก็ไม่ต้องเสียใจหรอกเพราะวิตามินซีของเราแม่งกินโคตรดีจ่ายมาเก้าร้อยแปดสิบบาทได้ไปสามกระปุกแบบนี้มันคุ้มเกินกว่าจะคุ้มไหนๆแล้วนะคะทองมันเป็นแค่ของรางวัลที่เราอยากจะสัมมนาคุณให้กับลูกค้าณวันนี้นะคะลูกค้าจ๋าอยากเชิญชวนให้มาลองจริงๆสูตรนี้แม่งกินโคตรดีเป็นวิตามินซีสูตรที่เภสัชกรคิดค้นมาให้ลูกค้าหลายคนกินไปสามวันเจ็ดวันกลับมารีวิวเหมือนกันหมดว่ากินดีจริงๆฝ้ากระจุดด่างดำดำแดดดำกรรมพันธุ์ดำแค่ไหนขาวขึ้นได้ด้วยการกินวิตามินซีกระปุกนี้ที่สำคัญได้ลุ้นทองในกระปุกแบบนี้อีกมากกว่า หมื่น ชิ้นวันนี้ลูกค้าอยากเป็นผู้ที่กินแล้ว